สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของคลิปของชาวพิจิกนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เรื่องการงานการเงินความรักนะคะ สรุปรวมเนาะ แล้วก็ ดูเป็นแบบตะวันตกนะคะ วันที่ก็ เขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะคะทั้ง 12 ราศีนะคะ เลื่อนไปดูได้นะคะ ในส่วนของ ชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะแจงมองว่าหลักๆเนี่ย เรื่องราวต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างไปกระจุกอยู่ในเรือนที่ 4 เกี่ยวข้องกับครอบครัว อสังหาที่ดินธุรกิจครอบครัวนะคะ การตกแต่งบ้าน รีโนเวทบ้าน สร้างครอบครัวแต่งงาน หรือว่า จะเป็นลักษณะของการเริ่มครอบครัวใหม่ๆ หรือ การได้ ซ่อมแซมนะคะ รีโนเวท ขายให้เช่านะคะ รวมไปถึงการเกษตรด้วยนะคะ เป็นหลักเนาะ เพราะว่ามีดาวไปกระจุกตัวในเรือนที่ 4 ค่อนข้างจะชัดนะคะ แล้วก็ เริ่มเลยเนี่ยนะคะ มีดาวพุธนะคะ เข้าสู่ในเรือนที่ 4 เรื่องที่แจงพูดข้างต้น บางคนอยากจะขายบ้าน บางคนอยากจะซื้อบ้าน บางคนอยากจะทำ อสังหา real estate นะคะ ขายให้เช่าต่างๆ อยากจะทำธุรกิจกับคนที่บ้าน อยากจะทำงานจากที่บ้าน ก็คือเป็นการลาออกมาทำฟรีแลนซ์อะไรแล้วก็แต่ แล้วก็ทำงานจากที่บ้าน ตรงนี้มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มีความคิดในการจะทำสิ่งพวกนี้ค่อนข้างจะชัด หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะของพาร์ทไทม์ก็ได้นะคะ มีความคิดใหม่ๆออกมานะ พอ 3 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์เข้าสู่ในเรือนที่ 3 นะคะ บางคนความรักมีโอกาสได้เจอจากการไปสัมมนา ไปเรียนไปสอนนะคะ ไปเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่า ใกล้ๆกับโซนที่คุณอยู่นะคะ ลองดูบางคน นั่งเครื่องลองคุยกับคนข้างๆไหม หรือว่าไปสถานที่แปลกใหม่ยิ้มให้กับคนแปลกหน้าไหม อันนี้ฝากไว้สำหรับคนโสดนะ ส่วน แปลว่าในเรื่องของการเงินก็ได้ เงินก็มีโอกาสที่จะได้มาจากคนที่เป็นเพื่อนบ้าน พี่น้อง เครือญาติให้เงินมา หรืออาจจะหารายได้พิเศษจากการไปพูดให้เขาฟัง ไปคุยให้เขาฟัง ไปเป็นนายหน้าก็ได้ ค้าขายติดต่องานเขียน มีโอกาสในการได้เงินจากงานเขียน งานขาย งานแปล งานล่ามนะคะ ช่อง 3 เรือนที่ 3 เนี่ยมันเป็นเกี่ยวข้องกับ communication การติดต่อสื่อสารได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่า 4 กุมภาพันธ์มี New Moon เกิดขึ้นในเรือนที่ 4 ก็บอกไปแล้วงานเกี่ยวข้องกับที่บ้านค่อนข้างจะชัด หรือว่างานเกี่ยวข้องกับการเกษตรก็ได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัวก็ได้เช่นกัน พอวันที่ 10 กุมภาพันธ์ อันนี้ดาวพุธเข้าสู่ในเรือนที่ 5 แสดงว่าตัวคุณบางคนมีโอกาสได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆ แต่งหน้าทำผมทำขนมทำเค้กนะ หรือว่าเป็นลักษณะไปเรียน ทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำในอดีตนะคะ ไปสร้างเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไปทำกิจกรรมที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง พวกกีฬาก็ได้นะคะ นึกถึงพวกกิจกรรมสันทนาการเวลาทำงานบริษัทแล้วมันมีแบบจัดไป outing ทำนองนี้นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะไปเรียนรู้อะไรไอเดียใหม่ๆ หางานอดิเรกเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรัก ถ้ามีใครเข้ามาจีบในช่วงเวลานี้ใช้เหตุผลเพิ่มมากขึ้นแล้วชาวพิจิกนะ ไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียว พอ ตั้งแต่ต้นเดือนมานะคะ จนถึง 13 กุมภาพันธ์ อังคารอยู่ในเรือนที่ 6 ในเรื่องของการงานค่อนข้าง active มากๆ โดยเฉพาะงานที่เป็นงานประจำงาน routine ปกติทำบ้างไม่ทำบ้าง ช่วงเวลานี้ตั้งใจทำอย่างหนักนะ หรือแม้แต่การสอบแข่งขันต่างๆ มีโอกาสชนะได้ ถ้าจะต้องไปแข่งขันนี่คือสัมภาษณ์งานก็ได้ มีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูง หรือว่าเป็นลักษณะของการ เดินสาย walk in ก็ได้ walk in เข้าไปสัมภาษณ์งาน เข้าไปสมัครงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้างานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์การเกษตรตรงนี้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกอิฐหินดินทรายพวกนี้นะ ค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วพอ 14 กุมภาพันธ์ อังคารย้ายมุมไปอยู่ในเรือนที่ 7 ระวังการทะเลาะกันกับคนในครอบครัว หรือแฟน หรือ partner หุ้นส่วนเป็นพิเศษนะคะ พอตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่ 4 ก็หลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับครอบครัวทำธุรกิจครอบครัว ซื้อบ้านขายบ้าน อสังหาการเกษตรที่พูดไปข้างต้น พอวันที่ 19 ขอโทษ 18 กุมภาพันธ์ อาทิตย์เข้าสู่ในเรือนที่ 5 บอกไปแล้วว่ามีโอกาสได้เรียนอะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเป็นงานอดิเรก หรือสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เป็นจังหวะที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มาก ระวังให้ดี บางทีมีคนมาจีบเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของ Love Affair ได้ ต้องระวังเหมือนกัน พอช่วง 19 กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ ฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนที่ 11 มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับกลุ่มสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ เข้าไปเจอคนมากหน้าหลายตา แปลกๆใหม่ๆ หรือแม้แต่มีโอกาสได้ทำงานเป็นทีมนะคะ มีโอกาสได้เขาเรียกว่า collab ใช่ไหม ให้ความร่วมมือกันกับคนในองค์กรนะคะ ค่อนข้างจะดีนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของ การได้วางเป้าหมายนะคะ ระยะไกล long term goal ของตัวเอง อยากจะทำอะไรนะคะ บางคนเหมือนกับลองดูว่า 3 ปีต่อจากนี้ 5 ปีต่อจากนี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ลองดูนะคะ หาเป้าหมายต่อจากนี้ดู ช่วงนี้แจงก็มองว่าแบบ เทรนด์ต่อไปของที่ไทยเนาะ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุอะ มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ก็พูด confirm เผื่อว่า เป็นอีกประเด็นหนึ่ง เพราะว่าคนเราก็อายุยาวนานกันเพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วที่แจงมาอยู่ตรงนี้มันเป็นสังคมคนเกษียณอะแต่ขอโทษ 60-70 เนี่ยกล้ามเป็นมัดๆ อันนี้ผู้หญิงนะ ผู้ชายก็มีก็ปกติอยู่แล้วแหละ แล้วแบบ โหนบาร์เนี่ยปกติมาก เพราะฉะนั้นอะไรเทรนด์ต่างๆ คุณลองหาดูก็ได้นะสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจนะ เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเนี่ยน่าจะดีมากๆนะคะ ของไทยก็ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็มา อ่ะไพ่ <laughs> ค้างทำไมไพ่นะคะ BJ นะคะ High Priestess นะ ก็เป็นการใช้ sense ไพ่ใบนี้จะนึกถึงตัวคุณเองอะเป็นลักษณะของการใช้ sense ตัวเอง gut feeling นะคะ psychic นะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็ถ้าตามหน้าไพ่อธิบายนิดนึง BJ เนี่ยเป็น ประตูเขาเรียกว่า Solomon Gate นะคะ อยู่ผู้หญิงคนนี้ก็คงเป็นนักบวชเนาะนั่งอยู่ ถ้าจะเห็นข้างหลังเนี่ยไกลๆเนี่ยเป็นทะเลนะคะ ถ้ามาดูจากไพ่เองจะไม่รู้ต้องไปอ่านหนังสือนะความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าเฮ้ยมันดูลึกขนาดนั้นเหรอ ถ้าจะเห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะของน้ำแม่น้ำนะคะ มีฉากกั้นอยู่ก็คืออันนี้เป็นผลทับทิมแล้วก็ เหมือนจะเป็นลักษณะของปาล์มนะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาก็ถือทารอตนะทาโร่ตรงนี้นะคะมันจะเป็นลักษณะของ คัมภีร์ชีวิตคลี่ออกมาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอ่ะคุณเป็นคนคลี่ คือถ้าจะดูไพ่ถ้าตามตำราตามหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ โดยมากคือเขาจะบอกอธิบายหมดเลย สีอะไรนะคะ อันนี้บอกไว้เห็นมีพี่ที่มาตามมาฟังแล้วบอกว่าให้อธิบายไพ่เยอะๆนะคะ ก็ลองไปหาอ่านดูก็ได้ แต่ว่าถ้าฟังของจันเยอะๆก็ค่อนข้างจะอธิบายไปเยอะเหมือนกัน ดาวจันทร์นะคะ จันทร์ก็ความเป็นผู้หญิง ความไม่ชัดเจน ความ เหมือนกับการตั้งครรภ์ก็ได้นะ การใช้เซนส์ ผู้หญิงผู้หญิง อาหารเครื่องดื่ม อะไรอีกล่ะ ใช้อารมณ์อ่ะทั้งหลายทั้งปวง แปลว่าอะไรเนี่ย แปลว่าในช่วงเดือนนี้จังว่าตัวคุณเองมีโอกาสในการใช้เซนส์ตัวเองในการจะเลือกตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงินเป็นหลักหรือว่าเกี่ยวข้องกับคนธาตุดินนะคะ เข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพฤหัสอยู่ในเรือนที่ 2 เงินก็ชัด มากสำหรับชาวพิจิกนะคะ หยุดดูนะคะ หยุดดูอยู่ในเรื่องการเงินนะคะ เอายังไงต่อดี มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ในชีวิตไพ่10ถ้วยเกิดขึ้น เป็นการรวมตัวกันของคนในครอบครัว หรือว่าครอบครัวสุขสันต์ การได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวจะค่อนข้างดี3ดาบเกิดขึ้นบางทีมันเป็นภาวะเหมือนกับได้รับรู้อะไรบางอย่างทำให้ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นในเรื่องความรักร้ายแรงคือการอกหัก ถ้าไม่ร้ายแรงคือการได้รับรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจปวดใจนะคะ9ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของการงานการเงินความรักเนี่ยมันมีความรู้สึกสบายใจเพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าบางทีเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยเติมเต็มความรู้สึกตัวเองไพ่ The Fool เกิดขึ้นคือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือว่าการได้ทำอะไรใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนเนาะ บางคนก็ทำขนมอบขนมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ4เหรียญเกิดขึ้นบางคนมีความคิดมากกังวลใจในอะไรบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ยังไงเสียตัวคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้อยู่แล้วนะคะ ลองดูดีๆ อาจจะเป็นเด็กที่เป็นน้องกว่าผู้ชายนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ ทีนี้ขอดูตรงนี้หน่อย3ดาบเนี่ยแปลว่าอะไร มันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจทั้งหมด หรือว่าได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ในการเลือกอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินใจค่อนข้างจะถูกต้องอยู่แล้วนะคะ คือ คำนี้มันเหมือนกับเป็นการเชื่อมั่นตัวเอง เชื่อมั่นคุณค่าตัวเองเนาะบางทีตัวคุณเองเนี่ยแจงมองว่า ได้รับรู้อะไรบางอย่างแล้วทำให้ตัวเองไม่ค่อยมั่นใจ เขาบอกว่าเชื่อตัวเอง เชื่อมั่นตัวเองทำไปเลย จะดีกว่า บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะมีความไม่มั่นใจ ไม่พอใจ รู้สึกว่าไม่ภูมิใจเท่าที่ควร เขาอยากจะมาเชียร์คุณ support คุณว่าเฮ้ยจริงๆทำไปเหอะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าในแต่ละเรื่องนะคะ การงานก่อนเลย บอกไปแล้วว่าการงานนี้เนาะ ทำเป็นคู่ได้ทำธุรกิจครอบครัวได้ มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ค่อนข้างจะชัดนะคะ แล้วก็ อาทิตย์อยู่ไหน อาทิตย์อยู่นี่ มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะอะไรใหม่ๆ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับครอบครัวจะค่อนข้างดีนะคะ ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานอย่างกระทันหันนะคะ อะไรที่มันไม่มั่นคงมันมีโอกาสจบลงอย่างรวดเร็วนะคะ ยังไงบอกไปแล้วมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะชัด ถ้าจะต้องตัดสินใจต่างๆ ให้ใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินใจ ช่วงเวลาที่บอกไปกลางเดือนต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานที่เป็นรูทีนค่อนข้าง active มากๆนะคะ ค่อนข้างจะได้ทำสิ่งนั้นเหมือนต้องขยันเยอะกว่าปกติมากๆอะนะคะ ถ้าจะร่อนใบสมัครขอเป็นต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนแล้วกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างจะชัด แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างมันจะมีความไม่พอใจเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ การงานการเงินโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างชัด มีโอกาสได้เงินจากคนเก่าๆ งานเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่เก่าๆแบบนี้ได้ หรือว่ารุ่นน้องเนี่ยให้เงินมาก็ได้ แล้วก็สุขภาพนะคะ ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าอังคารอยู่ในเรือนของ เรือนที่6เรือนสุขภาพอะมันเป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพกายตัวเองเนี่ยค่อนข้างแอคทีฟมากๆ อาจได้ใช้แรงเยอะเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้เป็นจังหวะรอเวลาอะไรบางอย่างเจนเข้าใจว่าสุขภาพคุณน่าจะหันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น อาจได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นได้ในส่วนสุขภาพ ไม่สบายก็หายได้เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ในส่วนของการเรียนนะคะ อาจจะมีความไม่สบายใจสักเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะสิ่งที่ทำไปมันก็ดี แต่ว่ากังวลใจนะคะ บางคนอาจรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ไปเรียนเนี่ยมันจะ ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดหรือว่าของตัวคุณเองหรือเปล่านะคะ ทำไปอย่าเพิ่งคิดมาก แล้วบางคนมีโอกาสบอกไปแล้วไปเรียนคอร์สอะไรเพิ่มเติมสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ ทำขนมทำอาหารก็ได้ตัวอย่างเช่นนะ ค่อนข้างชัด ทีนี้ในส่วนของความรักเนี่ย มีการเริ่มต้นใหม่ มีคนที่ยุ่งเกี่ยวเนี่ยนะ ข้องเกี่ยวนะ เป็นธาตุน้ำเด็กกว่ากรกฎมีนพิจิก ธาตุดินก็กันพฤษภมังกร ถ้าจะต้องเลือกใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินใจ บางคนรู้สึกว่า มัน เพราะว่า9ถ้วยเนาะ จะเป็นเราหรือเขาก็ได้ที่ค่อนข้างจะ เจ้าชู้ มีเสน่ห์เป็นพิเศษ บางคนอาจได้เจอจากการเดินทางไปต่างประเทศระยะใกล้ๆได้ โอกาสมั่นหมายได้ แต่ไพ่3ดาบมาเนี่ย บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยผิดหวังเสียใจกับเรื่องบางเรื่องนะคะ อาจจะไม่ 100% นะคะ ถ้าถามว่ายังไงโอกาสดีไหม มีโอกาสได้กลับมาดีกันนะคะ ตรงนี้ เขาบอกว่าเปิดใจคุยกันนะคะ ในส่วนของชาวพิจิก เพราะว่าโดยพื้นฐานนิสัยของชาวพิจิกเป็นคนที่มีอะไรจะบอกไม่หมดนะ บางทีเขาไม่ได้โกหกเพียงแต่เขาไม่จำเป็นต้องบอกเนอะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องบอก มีอะไรก็ เป็นเรื่องของเขาอะไม่ได้เป็นคนเปิดเผยอะไรขนาดนั้น โดยมากที่เห็นอะพิจิก เกือบทุกพิจิกอะมันจะมีสักอย่างนึงอะ ไม่บอกหมดอะ มันจะมีดูมีความลับซับซ้อนอะไรต่างๆมากมายนะ อันนี้เป็นสไตล์เขานะ นั่นแหละ ทีนี้ไพ่มาบอกถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ยบอกว่าเปิดใจนิดนึงนะคะ คุยกันเปิดใจนิดนึงเนาะ แล้วก็ถ้าจะต้องเลือก ถ้าตัวคุณรู้สึกว่าในสถานการณ์ความรักณเวลานี้มีคนต้องเลือกเนี่ย ให้ใช้เซนส์ตัวเองในการตัดสินใจก็ได้เหมือนกัน บางที9ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นไพ่ที่บอกว่าให้ระวังในเรื่องของ การคุยเยอะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เพราะว่าถ้าตามหน้าไพ่ก็มีคนมาให้ความสนใจคุณค่อนข้างจะเยอะ หยุดดูหยุดเลือกอยู่ว่าเอายังไงนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วจันก็ว่ามีโอกาสที่จะจริงจังแต่งงานมั่นหมายได้เช่นกันเนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากๆไปแล้วนะยังไงก็มีความสุขมากๆนะคะอ้อแล้วก็ฝากเอาไว้ใครที่ชอบนะคะหรือว่าคิดว่าคลิปแจงมีประโยชน์เนาะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะ entertain เห็นหน้าตลกก็ได้นะคะอันนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณคนที่มากดนิ้วฟ้ามก็ขอบคุณที่เพิ่มวิวให้เรานะคะยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากมีความสุขมากๆนะคะแล้วติดตาม เราพบเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ